ครับสวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดี
เฮ้ย
สวัสดี
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อ
ครับ
<laughs>
มีเลขสูตร
มีครับ
บ่พ้อเลาโดนเนาะ
ป๊า ด
ครับ
ไปเกี่ยวข้าวเหรอพ่อทำไมไม่เจอหน้ากันสักทีครับผม
มันก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ อื
พ่อเลามีรถเกี่ยวข้าว
ไปเรื่อยๆเพราะว่ามีรถเกี่ยวข้าวก็ต้องไปเกี่ยวข้าว
ม ไปเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวนี้เกี่ยวอยู่แถวไอ้เนี่ย
แถวใดพ่อ
บ้านไอ้ อะไรเนี่ยเขตอำเภอเพ็ญนี่แหละ
โอ
โอ้ จ้างได้ติซั้นนี่
้ ใครอยากเกี่ยวข้าวก็
ครับ
เออ
ทักหาพ่อคุ้มเลยนะครับเด้อ
ทักหาผมเลยครับ
รถเกี่ยวข้าวพี่น้องผู้ใดสิเกี่ยว
ครับ
อืม
ข้าวทักหา
ครับ
ครับ
เลย
มีคนงาน
พร้อม
ตามรถไปด้วยหมายถึงว่า
โอ้
ตามที่ พุ่มไม้หรือคันนาอย่างนี้เก็บ ให้หมดไม่ให้เหลือแบบที่ว่า
เก็บ
ไม่ให้เจ้าของนาเสียใจ
เก็บให้ละเอียดเลย
เก็บให้ละเอียดคือเป็น
โอ
อืม
งานละเอียดค้รับจะช้าก็ไม่ว่า
ครับ
ค่ะ
เราทำไปเพื่อเกษตรกรด้วยกัน
อืม
อันนี้มาถึงวันนี้ก็เป็นว่าเรื่องหวย
เออ
เรื่องหวย
<laughs> มื้อนี้มีสูตร
เอาพ่อไปเอาสูตรมาจากไหนทำไมแม่นพ่อ
ก็มันก็ได้มาเรื่อยๆแบบที่ว่าเซียนก็ส่งมาให้ประมาณนี้
งวดที่แล้วได้ตัวไหนครับพ่อ
ได้2-3ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
ป๊าด ไปเอามาแต่ทางใดพ่อ
โอ้
มาไกลนะ
อืมเขาส่งมาให้เหรอครับพ่อ
เขาส่งมาให้
จังหวัดใดพ่อ
2-3 ตัวเดียว
คือว่าไกล
แถวนู่นล่ะพิษณุโลก
โอ
โอ้
กี่งวดแล้วพ่อที่เขาส่งมาให้พ่อเนี่ยครับ
เพิ่งส่งมาให้
ครับ
นี่ก็
ให้
รออยู่เขาว่าเขาจะส่งมาเร็วๆเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่ามีในใจอยู่แต่ยังเปิดกันไม่ได้นะช่วงนี้นะเอาใกล้ๆวันก่อนนะ
มี อ๋อ ครับ
พ่อสิไปซื้อค่ารถ
แต่ว่าก็มีชุดเต็มให้อยู่
ชุดเต็มให้อยู่
แต่ว่ายังไม่เน้นนะพ่อเนาะ
ยังไม่เน้นนะ รอใกล้วันนะจะเน้นให้
อ๋อ ครับ
เอาให้สายบุญได้อิ่มใจเลย
อิ่มใจเลย <laughs>
<laughs>
ไปได้เด็ดมาอีกแม่นบ่
โอ
ได้เด็ดมาเ
พ่อ
้
พราะก็แสวงหาอยากให้สายบุญได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
อืม
ทำไงสายบุญจะปลดหนี้หมดสินได้
ครับ
ก็ต้องแสวงหาเหมือนกันนะ
อื ม ก็คือว่า
พ่อเพิ่นไปได้สูตร
งัดสูตรตัวเองออกมาด้วยเลยใช่ไหมพ่อ
งัดสูตรตัวเองออกมา
โอ้พ่อก็มีสูตรของพ่อเหมือนกัน
เหมือนกัน
อื
อ
ม
ประมาณนี้แหละ
ืมโอ้คักเนาะ
ไม่มีก็ต้องหา
มีแต่ไปเอาเลขอาจารย์เนาะ
ไม่มีก็
บาดนี้เอาสูตรเจ้าของกับสูตรสายลับเนาะ
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ
เขาให้มาตัวเดียวคือคักแท้เลขลับเนาะ
เขาให้มาตัวเดียว
โอ้
อืม
2-3ตัวเดียว
ป๊าด คือบ่บอกแหน่งวดที่แล้วเนาะ
ครับ ไม่เจอกันพ่อไปเกี่ยวข้าว
อีกหนึ่งมันก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะพ่อก็ไปตาม
ครับ
แม่น
ของพ่อพ่อก็ไปเรื่องของพ่อนะประมาณนี้
ครับ
หนึ่งไปทำบุญสองไปทำนาประมาณนี้เกี่ยว
อืม อื
ครับอ๋อ
ข้าว มันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
ม บ่พ้อกัน
วันนี้บังเอิญ
เจอกันโดยบังเอิญ
พบกันเจอกันโดยบังเอิญ
มื้อนี้มาทำบุญบ่พ่อมื้อนี้
โอ้
วันนี้มาทำบุญครับ
โอ
ก็เลยพ้อกันโดยบัง้เอิญนะ
ครับ
บ่คิดว่าพวก FC จะมาหา
อืม
บ่พ่อคิดว่าจะพ้อกัน
เออ
โอ้ยผมตามหาพ่อหลายวันแล้วเนี่ย
เพิ่นก็แล่นไปเรื่อยๆผู้ใดก็ไปแต่ดำเกี่ยวข้าวเนาะ
เออไปเกี่ยวข้าวหมด
บ่ไผ
เมื่อ
เลย
อยู่จักคนเนาะ
คืนเข้าตี 3 เข้าบ้านตี
โอ้กลับมาตีสาม
3เมื่อคืนนี้ ตี 3
<laughs> โธ่ๆ
โอ้
ตี 3
ตี 3เข้า
เกี่ยวข้าวน่ะ
ครับ
เกี่ยวเข้า
ป๊าดเอาอยู่เบิดคืนตัวนี้
กากบ่ ได้เวลาพักผ่อนก็นิดนึง
ครับ
นิดนึง มาคำนวณว่ากูจะไปทางไหนวันนี้วันนี้มานี่ประมาณนี้นะ วันนี้ก็เลยมาทางนี้ดูว่า
อืม ครับ
เจอกันพอดี
ก็เลยเจอกับลูกๆพวก FC พอดี
ค่ะ มีเลขลับมาฝาก
คิดว่า ก็เลยว่าขอก่อนเด้อจัก2
สายไกล
มื้อ
อืม
หรือมืออื่นมือฮื้อไปนี่ละประมาณนี้แหละ
ครับ
สูตรนั่นก็คงจะถึงมือและจะส่งให้สายบุญ
จ้า
อื
หางเดียวเลยน่ะ
หางเดียวเลย
มหางเดียว
เอาฟันโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับโค้งสุดท้าย
แต่วันนี้ก็มีสูตรเต็มของคุณพ่ออยู่ นะครับ
มีอยู่
อันนี้เขาก็ส่งให้เหมือนกัน
ส่งให้เหมือนกัน
โอ้
ส่งให้เหมือนกัน
แต่ว่าพ่อบ่ทันได้คัดบ่จ้า
บ่ทันขัด
อืม
พ่อสิเอาไปใส่สูตรเจ้าของบ่
ใช้สูตรเจ้าของที่เขาส่งมาจากพิษณุโลก
โอ้ว่ามันจะมีในนี้ไหม
มีในนี่ไหม
ใส่ลองเบิ่ง
เราจะเด่นไหมเราจะปังปังไหม
อืม ครับ
นี่แหละ
บัดสุดท้ายสิเหลือขอดตัวเดียว
คือบ่อยากปล่อยแบบซีซั่วให้สายบุญเสียใจ
ครับ
คืออยากปล่อยให้มัน
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยประมาณนี้นะ
อ๋อมื้อนี้ก็ให้เพิ่นเบิ่งสูตรไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
โอ้
ครับ
ครับ
พิมพ์ว่ารอไว้ตัวเดียว อันนี้เป็นสูตร
ขอทีมงานนี่รอไว้ก่อน
ครับ
จ้า
สักพักหนึ่งคงบ่สายเกินไป
จ้า
หรือไม่
เพราะ
ใครอยากได้ก็ทักหาพ่อคุ้มเนาะ
ติดตาม
อืม
ครับติดตามเบอร์ที่จะให้เนี่ย
ครับผม
ติดตามเบอร์ที่จะให้
เดี๋ยว เดี๋ยวคัดลอกก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ส่วนมากจะบนหรือล่างครับ สูตรนี้ครับ
32เมื่อกี้มันออกอะไร23เมื่อกี้
มันออกกัน
มันออกล่าง
นั่นแหละ
ล่าง
โอ้ ส่วนมากจะล่างใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ
มันสิมาล่างบ่
นั่นแหละประมาณนี้นะ
ป๊าดสูตรหางเดียวนี่ ต้องรอเขาส่งเฮ็ดมาให้พ่อเที่ยหนึ่ง
ครับ
คือพ่อเพิ่นออกช่องไปเพิ่นมีเบอร์โทรสายคำนวณก็โทรมาหากับสายเลขลับเนาะ
ครับ
โทรมาให้พ่อเพิ่นเห็นพ่อทำบุญดี
อื
ครับ
ม
เพียงเราบ่พ้อเพิ่นซื่อเด้บ่หันนี่อันนัดกันอยู่หัน
ครับ
เมื่อวานนี้สายถึงออกจากกลุ่มนั้นได้เพราะว่าไปทอดกฐิน
บ่เห็น
ครับ
ไปทอดกฐิน
ไปวัดใดล่ะพ่อ
เขาถามเลขบ่พ่อ
ไม่ไปเป็นพิธีกรในงานกฐินนะ
โอ้เอาเป็นพิธีกรอีก
ใช่เป็นไวยากรณ์เป็นพิธีกร
เอาสมมุติว่าวัดอื่นจะ เชิญไปอย่างนี้ได้ไหมพ่อ
ได้เราทำบุญได้
โอ
เราทำบุญ้เราไม่หวังอะไรเลย
ครับครับ
เราทำบุญเป็นพิธีกรเป็นไวยากรณ์วัดต่างๆศาสนพิธีต่างๆเราได้หมด
โอ
เรา
้
ศึกษาเรื่องนี้มานาน
ครับ อืม
พ่อ
ศึกษา
ใคร
คุ้มมักพ่อคุ้มเพิ่นจะมักไปสายนี้เนาะ
เรื่องนี้มานานเป็น 20 ปี
ใช่
พ่อไปสายนี้มาตลอด
ค่ะ
ใครไม่มีวัดไหนไม่มีไวยากรณ์นี่สามารถทักหาพ่อคุ้มได้เนาะ
ได้ครับได้
ครับ
สูตรเด็ดๆเหมือนกันนั่นแหละ
อ
โดยืที่ว่าไม่มีใครค้นคว้า
ม
ตำนานนี้มาก่อนประมาณนี้
ครับ สูตรโบราณ
เราได้สูตร
เราเลย
มาจากไกลมาจากเมืองอุบลนนคนเก่าๆจากอุบล
โอ้
โอ
คน
ป๊าด
้
เก่าๆ
คือโบราณเลยนะพ่อเนาะอืม
ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าอั่นสนใจหางเดียวนี่แล้วเนาะ
ใช่
เออ
FC รอแต่นายได้พิมพ์ว่ารอไว้เด้อหาง
พิมพ์รอไว้
รับรองว่า
เดียวอ่ะ
นะครับ
บ่ให้เสียใจ
ครับ
เออ
งวดที่จะถึงบ่ให้เสียใจ
ครับ
คิดว่าได้ เพราะว่าเขาส่งมาแบบนั้นเขาก็ปล่อยไปแบบนั้น
ครับผม
ได้มาหลายงวดแล้วบ่พ่อสูตรนี่
เพิ่งได้มางวดเดียว
เออแต่ว่าเขาถูกของเขา
เขาถือ ของเขาแต่พ่อก็เอามาเบิดเป็นตกประกอบตัวเบิ่งซะก่อนว่ามันจะเข้ากิ่งหรือบ่เข้ากิ่ง
อ่า
มันเข้าของเขากิ่ง
โอ
พ่อเบิ่งแล้วว่าซั่นเถาะ
้ เอาเขาส่งมาให้หลายแล้วแต่ว่าพ่อไม่เคยมาพิจารณาดูสักทีเพิ่งจะมาดูงวดเมื่อกี้
ไม่ เพิ่งจะมาดูโอ้มันเข้า
เข้าจริงๆ
อืม
กิ่ง
โอ
ก็เล้ยว่าสมควรที่จะปล่อยให้สายบุญประมาณนี้นะ
อืมเบิ่ง
ครับ
คิดว่า
ไว้โดนแล้ว
จะให้สายบุญมีปัจจัยไปทำบุญต่อๆกันไปอีก
จ้ะ
โอ้ล่างอย่างเดียวนะครับ
ล่างอย่างเดียว คิดว่า
พ่อ
คงจะไม่มีปัญหานะ
โอ๊ยออกให้มันเข้านี่เด้องวดนี้ท่าเด้อบาดนี้พี่น้อง
ครับ อืม
ผู้ใดก็มักเดะหางเดียว
พรุ่งนี้ ก็มะรืนนี้ก็ไปงานกฐินอีกแล้วเนี่ย
ครับ
คงจะว่างตอนไหนก็ไม่รู้นะ
โอ
ก้ฐินวัดใดค่ะมื้ออื่น
บ้านโนนสวรรค์ครับโนนสวรรค์
โอ้เจอพ่อคุ้มได้นะ
ครับ
ครับเอา
บ้านโนนสวรรค์
ไหนพ่อยกให้ดูหน่อยครับพ่อ
ครับ
พ่อจะไปสายบุญตลอด
อันนี้เป็นสูตรสำรองไว้ก่อนนะครับนะเป็นภาพรวมนะ
ครับอันนี้คร่าวๆไว้ก่อนนะ
อันนี้ให้
คร่าวๆไว้
พ่อเนาะ
เบิ่ง
ก่อนนะ
ชุดเต็มก่อน
ครับ
ค่ะฟังดีๆเด้อพี่น้อง
ครับเป็นภาพรวมไว้ก่อนนะครับผมจะไปคัดอีกทีหนึ่ง
อันนี้ให้ดู
อันนี้มา
จะไปตัดจะตัดเหลือหางเดียว
ตัดให้เหลือเลยครับตัดให้เหลือสองหางหรือหางหนึ่งประมาณนี้นะ
โอ
อันนี้
้
ไม่ให้มาก
ให้เบิ่ง
ไม่ให้มากเนาะ
ครับ ถ้ามากจากที่เห็นอยู่นี่มันเกินไปแล้วมันทำไม่ได้
อันนี้คือชุดเต็มใช่ไหมพ่อ
ชุดเต็มแต่จะไปตัดอีกทีนึง
ยังไม่ได้คัด
โอ
อื
ในเรื่องนี้นะ
้ ครับผม
ถ้าใครสนใจติดต่อมาเบอร์นี้นะครับนะ
ม
ครับทักหาพ่อคุ้มได้เนาะ
เพื่อว่า ทักมาหาผมได้
อ
อยากให้สายบุญเนี่ยมีสตุ้มสตังมีปัจจัยไปทำบุญในช่วงเทศกาลกฐินประมาณ
ื ม
พ่อจับ
นี้นะ
ครับผม
นิ่งๆเด้อพ่อบัดนี้ สูตร
เราไม่มีหนทางที่จะแก้ไขช่วยกันได้คือเรื่อง
ครับ
เดี๋ยวจะซูมให้
หวยช่วยกันได้
FC เบิ่งเบอร์โทร
ส่วนมาก
ส่วนมาก
ก็ได้เขาส่งมาให้ใช่ไหมพ่อพ่อก็จดไว้จดไว้
ครับครับ ครับครับประมาณนี้นะ
อื
เบอร์โทรเด้อค่ะ
ม
ครับ
พี่น้องพ่อจับนิ่งๆเด้อบัดนี้
นี่เบอร์โทรนะ 089
ครับ ครับ
944
ครับ
3115
นั่นแหละครับ
ครับทักมาได้เลยครับ
พ่อคุ้มนะครับ
พอคุ้ม
เดี๋ยวใกล้ๆวันจะเหลือแค่หางสองหางแค่นั้น
ประมาณนี้ครับ
ล่างอย่างเดียวนะครับ
ล่างอย่างเดียว
พ่อก็รอคือกันเนาะ
พ่อก็รอเหมือนกันครับ
โอ้มาจากแถวพิษณุโลกนะครับจะส่งมาให้
ครับครับ ครับครับครับ
อืม เอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับ
อันนี้ให้เบิ่งไว้ซะก่อนคันมักก็ไปหยิบลอตเตอรี่ได้คันผู้ใดมักเนาะ
เบิ่งไว้ก่อนครับ ครับ
คันผู้ใดบ่ก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หรือบ่ถ้าเอาเม็ดเดียวแคนๆสำหรับผู้งบน้อย
ครับวงขอร้อยก่อนวันสองวันประมาณนี้
แต่ว่าถ้าใครได้ก่อนก็เอาทักพ่อคุ้มเลย
อืม
ครับครับครับไม่เป็นไรครับ
นะครับเนาะเผื่อมาก่อนเนาะ
เพื่อมาก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผมขอบคุณพ่อคุ้มครับขอบคุณสำหรับแนวทาง
ครับครับครับขอให้ทุกท่านสายบุญโชคดีนะครับผู้ติดตามครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ